ณโอกาสต่อไปนี้ จะได้กล่าวธรรมะเกี่ยวกับการปฏิบัติ ซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมะมามากพอสมควร การฟังธรรม เป็นสิ่งจำเป็น การเรียนธรรมก็เป็นสิ่งจำเป็น สำหรับผู้ที่สนใจในธรรมะอันเป็นของจริง ทีนี้ธรรมะของจริง คำว่าของจริงนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกมานมนานแล้ว ถ้าเราจะ พูดกันอย่างไม่เกรงใจ เราจะใช้คำว่าสิ่งที่มันเป็นจริงตามกฎธรรมชาตินั้น มีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด พระพุทธเจ้าเกิดหลังของจริง เพราะฉะนั้น ธรรมะที่เรียกว่าพระพุทธเจ้ารู้จริงเห็นจริงนี้ ก็หมายถึงว่าพระองค์มารู้ของจริงที่มันมีอยู่แล้ว แต่ของจริงอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้สร้างขึ้น แต่หากพระองค์รู้จริงเห็นจริงแล้วก็มาบัญญัติชื่อ บัญญัติชื่อเอาไว้ <coughs> เพื่อเป็นหลักสูตร ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษา เช่นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็เป็นของจริงที่มีมาอยู่แล้วนมนาน พระพุทธเจ้าพระองค์ไหน มาตรัสรู้ เราก็ยืนยันรับรองว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็มาตรัสรู้ธรรมของเก่า ของเก่าที่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเคยได้ตรัสรู้มาแล้ว แม้สมเด็จพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ก็มาตรัสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่อันเป็นของเก่าที่พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆเคยตรัสรู้มาแล้ว ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว พระพุทธเจ้าเพียงแต่มาตรัสรู้ของจริง เราจะพิสูจน์พิจารณาได้ว่า ชาติปิทุกขา ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ย่อมจะมีได้ทุกๆสิ่งทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ซึ่งเกิดมาในโลกนี้ ไม่เฉพาะแต่คนและสัตว์ แม้แต่ ต้นไม้ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ เขาก็มีเกิดมีแก่ มีตายเหมือนกัน อันนี้เป็นความเป็นจริงโดยทั่วๆไป แต่สำหรับ โศกะ ความโศกเศร้า ปริเทวะ ความล่ำไรลำพันธ์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความรู้สึก สัมผัสรู้ด้วย จิตใจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เราถือว่ามันเป็นทุกข์ ความโศกเศร้าความร่ำไรความเหี่ยวแห้งใจความวิปโยคพลัดพราก แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเกิดทุกข์ ทุกข์อันนี้มันเป็นทุกข์ของสิ่งที่มีชีวิตจิตใจ เป็นทุกข์ของคนและสัตว์ที่มีที่มีร่างกายและมีจิตมีใจเท่านั้น เพราะฉะนั้น ผู้ที่เคยมีจิตมีใจ และเคยได้รับทุกข์เหล่านี้มาแล้ว พระบิดาของพระพุทธเจ้า พระมารดาของพระพุทธเจ้า ย่อมเคยได้ประสบ ทุกข์ดังที่กล่าวมาแล้ว ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด เพราะฉะนั้นความจริงอันนี้มันก็เป็นความจริงอันหนึ่ง ซึ่งเป็นสัจธรรม จัดเข้าในประเภทแห่ง ทุกขอริยสัจ เป็นสัจจะเป็นของจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นหลักฐานพยานส่อแสดงให้เห็นว่า ของจริงเป็นสิ่งที่มีประจำโลกมานมนานแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้มาสร้างของจริงไว้ให้เราศึกษา ไม่ได้มาสร้างของจริงไว้ให้เราเรียนรู้ แต่พระองค์รู้ของจริงที่มีอยู่โดยธรรมชาติแล้ว แล้วก็มาบัญญัติศัพท์บัญญัติชื่อ ไว้สำหรับให้พวกเราเรียกขาน และได้ดำเนินการปฏิบัติเพื่อให้เข้าไปรู้ของจริงอันนั้น ซึ่งเรียกว่าทุกขอริยสัจ และอีกอย่างหนึ่ง คำว่าทุกข์ในอริยสัจนั้น เราหมายถึงทุกข์ของสิ่งที่มีชีวิตจิตใจ ซึ่งมีในแตกต่างกัน กับทุกข์ในพระไตรลักษณ์ ทุกข์ในพระไตรลักษณ์นั้น เป็นทุกข์สาธารณะทั่วไป ทั้งของสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เช่นสิ่งธรรมชาติ ที่ไม่มีจิตมีใจ เขาก็ย่อมมีการปรากฏขึ้นในเบื้องต้น ทรงตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่งในที่สุดต้องสลายตัว แม้ว่าตัวเขาเองจะรู้สึกไม่รู้สึกก็ตามแต่มันเป็นกฎธรรมชาติชนิดนั้น และสิ่งที่มีชีวิตก็อยู่ในกฎแห่งความเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คนเราที่เกิดมาแล้วก็ทรงตัวอยู่ชั่วชีวิตหนึ่งในที่สุดก็ย่อมสลายตัวเหมือนกัน ความรู้สึกนึกคิดที่มีอยู่ในจิตในใจของเรา ก็มีปรากฏการขึ้นชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ทรงตัวอยู่ในที่สุดต้องสลายตัวเหมือนกัน ซึ่งได้ในกฎพระบัญญัติของพระพุทธเจ้าว่าอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรือหาความเป็นตัวเป็นตนไม่มี ดังนั้น ความเป็นไปของคำว่าทุกข์ในอริยสัจ และทุกข์ในพระไตรลักษณ์จึงมีในต่างกันดังที่กล่าวมาแล้วนั้น <coughs> ทีนี้พระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าวางหลักคำสอนเอาไว้ อันเป็นหลักใหญ่ๆก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นอุบายและเป็นหนทาง ที่พุทธบริษัทจะต้องยึดเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อสร้างคุณธรรมคือความดีให้เกิดมีขึ้นในจิตในใจ จนถึงขนาดที่ ศีลสมาธิปัญญาประชุมพร้อมลงเป็นอริยมรรค สามารถเกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมาเป็นมหาสติ ด้วยวิธีการต่างๆวิธีการที่จะพึงปฏิบัตินั้นเราเรียกกันโดยทั่วๆไปว่า สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ทีนี้หนทางที่จะเข้าไปสู่ความรู้จริงเห็นแจ้งในสภาวธรรมทั้งปวงนั้น เราจะหนีจากหลักแห่งการปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานไปไม่ได้ ได้กล่าวแล้วว่าการศึกษาธรรมะและการเรียนธรรมะ เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามามากพอสมควรแล้ว การฟังธรรมก็คือการฟังเสียงพูดของผู้เทศน์ เป็นการฟังสิ่งที่ เข้ามาสัมผัสจากสิ่งที่เกิดขึ้นในภายนอก มาบัดนี้ ขอเชิญทุกท่านจงตั้งใจฟังธรรมในหัวใจของตัวเอง ขอให้ทุกท่านจงโปรด สำรวมจิตให้รู้ลงที่จิต กำหนดลงที่ตัวผู้รู้ภายในจิตของตัวเอง ความรู้สึกมีอยู่ที่ไหน ตัวผู้รู้ก็มีอยู่ที่นั่น บางท่านที่ชำนิชำนาญในการภาวนามาแล้ว ก็เพียงแต่กำหนดลงที่ตัวผู้รู้ซึ่งปรากฏอยู่ในจิตจดจ้องอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเดียว และคอยจดจ้องดูว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ในเมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นภายในจิตตามกำหนดรู้สิ่งนั้น อย่าไปปล่อยโอกาส อะไรเกิดขึ้นมาก็กำหนดรู้อะไรเกิดขึ้นมาก็กำหนดรู้ เอาตัวรู้ตัวเดียวตามรู้ตามเห็นไปทุกวาระจิตที่เรามีความคิดขึ้น อันนี้สำหรับผู้ที่เคย ภาวนามาจนชำนิชำนาญแล้ว สำหรับผู้ที่เริ่มใหม่ ซึ่งจิตยังไม่เคยมีสมาธิ และไม่เคยเกิดภาวะตัวผู้รู้ขึ้นมาในจิต ให้อาศัยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกบ้าง หรือกำหนดบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตนชำนิชำนาญเช่นพุทโธเป็นต้น <coughs> ให้กำหนดจดจ้องลงที่จิต แล้วเอาจิตนึกพุทโธพุทโธพุทโธ นึกอยู่อย่างนั้น นึกอยู่เฉยๆอย่าไปทำความรู้สึกว่าเมื่อไรจิตของเราจะสงบ เมื่อไรจิตจะเกิดสว่าง เมื่อไรจิตจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมา การภาวนาในเบื้องต้นนี้ ไม่ใช่เพื่อจะรู้เพื่อจะเห็นสิ่งอื่น เพื่อให้รู้ให้เห็นสภาพความเป็นจริงของจิตของตัวเอง เราจะเริ่มรู้ความเป็นจริงของจิตตั้งแต่เริ่มกำหนดจิตกับบริกรรมภาวนา รู้อย่างไร รู้อยู่ตรงที่ว่าจิตของเรากับบริกรรมภาวนานั้นมีความสัมพันธ์ หรืออยู่ด้วยกันหรือไม่ เมื่อจิตของเรากับบริกรรมภาวนาสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกัน มันมีโอกาสที่จะเผลอส่งกระแสไปทางอื่นหรือไม่ นี่ให้เรากำหนดดูความจริงของจิตในตอนนี้ ทีนี้ในขณะที่เรานึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นั้น ความรู้สึกของจิตนั้นมันมีอะไรบ้างเกิดขึ้น จิตอยู่กับพุทโธไหม หรือว่ามันลืมพุทโธเป็นบางครั้งบางขณะ ในขณะที่ลืมนั้น จิตมันไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่กับสิ่งภายนอก ซึ่งเป็นอดีตสัญญา หรือว่าไปนิ่งว่างอยู่เฉยๆให้เราสังเกตดูความจริงในตอนนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าจิตของเราลืมพุทโธแล้วมันไปอยู่ในกับสัญญาอดีตที่เราเคยนึกคิดแต่จดจำซึ่งเป็นสิ่งอื่นนอกจาก พุทโธ นั่นแสดงว่าจิตของเราละทิ้งพุทโธ แล้วก็ไปยึดเอาอารมณ์เก่าแก่มาเป็นความรู้สึกนึกคิด ตามวิสัยเดิม เป็นอาการของจิตฟุ้งซ่าน แต่ถ้าหากว่าจิตลืมคำว่าพุทโธแล้วไปนิ่งอยู่เฉยๆเมื่อมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นผู้ภาวนาอย่าไปนึกถึงพุทโธอีก ให้กำหนดรู้ลงที่จิตเฉยๆอยู่ แต่ในช่วงนี้ถ้าหากลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึก ก็ให้กำหนดรู้ลมหายใจเฉยอยู่ เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ จดจ้องดูอยู่อย่างนั้น อย่าไปสร้างความรู้สึกนึกคิดอะไรขึ้นมา และก็ไม่ต้องไปนึกว่าลมหายใจสั้นลมหายใจยาว เป็นแต่เพียงกำหนดรู้จดจ้องอยู่เฉยๆเท่านั้น ความสั้นความยาวความละเอียดความหยาบของลมหายใจ เป็นสิ่งที่จิตรู้อยู่จิตย่อมรู้ ความสั้นความยาวความหยาบความละเอียดของลมหายใจอยู่ในที โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไปนึกสำคัญมั่นหมายว่าลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียด ลมหายใจสั้นลมหายใจยาวหรือลมหายใจหายขาดไปแล้ว กำหนดรู้ลงที่จิตตัวผู้รู้จดจ้องอยู่อย่างนั้น อันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติในเบื้องต้น ในขณะที่ท่านกำหนดจดจ้องดูอยู่ที่ลมหายใจเฉยอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่ต้องไปคำนึงถึงทั้งนั้น ถ้าในช่วงนี้จิตมันเกิดความสว่างขึ้นมา ก็อย่าไปเอะใจ กำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว หากเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมาก็อย่าไปเอะใจกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นอุทานธรรมะเป็นภาษิตซึ่งผุดขึ้นเป็นความรู้เป็นภาษา ก็อย่าไปสำคัญมั่นหมายอย่าไปเอะใจกำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว ถ้าหากว่าท่านไปเอะใจหรือเอาใจใส่กับสิ่งนั้น สภาพจิตมันจะเปลี่ยนเมื่อสภาพจิตเปลี่ยนแล้วสมาธิจะถอน สิ่งที่ท่านกำกำลังกำหนดรู้อยู่นั้นมันจะหายไปทันที อันนี้ขอให้นักปฏิบัติทั้งหลายพึงระมัดระวัง และในเมื่อท่านจดจ้อง เอาจิตรู้อยู่ที่จิต และก็รู้อยู่ที่สิ่งที่จิตรู้ ความตั้งใจกำหนดจดจ้องอยู่อย่างนี้ ด้วยเจตนาท่านเรียกว่าวิตก เมื่อจิตกับอารมณ์สิ่งที่กำหนดรู้มีความสนิทแนบแน่น ไม่พลากจากกัน ทรงตัวอยู่โดยอัตโนมัติ โดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะควบคุม อันนี้เรียกว่าวิจาร เมื่อจิตกับอารมณ์ มีความซึมซาบและมีความซาบซึ้งลงไปในดวงจิต ความดูดดื่มก็ย่อมเกิดขึ้นอาการดูดดื่มของจิตนั้นเรียกว่าปีติ ปีติเกิดขึ้นทำให้รู้สึกกายเบาจิตเบา บางทีทำให้ตัวโยกโคลง บางทีทำให้ตัวเหมือนกับจะลอยขึ้นสู่อากาศ บางทีก็ทำให้รู้สึกหนักตัว ซึ่งสุดแท้แต่อาการของจิตมันจะปรุงจะแต่งขึ้น ให้ท่านกำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียว ตอนนี้ปล่อยให้จิตมันเสวยปีติ ในเมื่อจิตมีปีติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จิตไม่ฟุ้งซ่านไม่กระวนกระวายจิตก็มีแต่ความสุข แล้วก็จะดำเนินเข้าไปสู่สมาธิในขั้นละเอียดต่อๆไปเป็นลำดับ ซึ่งจุดแรก เราจะปรากฏว่าอุปจารสมาธิเกิดขึ้น มีความรู้สึกนิ่งสว่าง แต่ความรู้สึกในสิ่งภายนอกยังปรากฏอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆหรือปรากฏอย่างละเอียด ในเมื่อจิตผ่านขั้นตอนขั้นนี้ไปแล้ว จิตจะมีความสงบแน่วแน่นิ่งลงไปไปสู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าอัปปนาสมาธิหรือเอกัคคตา ในตอนนี้จิตของท่านสงบอย่างละเอียด มีแต่สภาวะจิตสงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียว สมาธิขั้นต้นนี้โดยส่วนมาก ในเมื่อจิตสงบลงไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิหรือเอกัคคตาอย่างแท้จริงแล้ว เราจะรู้สึกว่ากายหายไปหมด ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆ แล้วในตอนนี้ ผู้ภาวนานั้น ไม่มีความสามารถที่จะนึกคิด อะไรอย่างอื่นขึ้นภายในจิตได้ เพราะสมาธิตอนนี้เป็นสมาธิด้วยความเป็นเองอย่างแท้จริง เป็นสมาธิที่หมดความตั้งใจ ซึ่งเรียกว่าสมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราหมดความตั้งใจ เป็นสมาธิที่เป็นอัตโนมัติเป็นสมาธิที่เป็นเอง ผู้ภาวนาจะน้อมจิตไปอย่างไรก็น้อมไม่ได้ จะถอนจิตออกมาก็ถอนไม่ได้ จนกว่าจิตนั้นมันจะถอนออกมาเอง นี่คือลักษณะแห่งจิตที่เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิหรือเอกัคคตาในขั้นต้น สมาธิในขั้นนี้ ที่ท่านว่ามันเป็นสมถะ ยังไม่สามารถที่จะให้เกิดความรู้ความเห็นในด้านปัญญาหรือวิปัสสนาขึ้นมาได้ ก็เพราะจิตในขั้นนี้เป็นแต่เพียงว่า จิตดำเนินเข้าไปสู่ความเป็นเดิม สภาพเดิมของจิตที่ยังไม่ได้ประสบกับอารมณ์ใดๆย่อมมีลักษณะอย่างนี้ จิตอย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมจิต เรียกว่าปฐมวิญญาณ เรียกว่ามโนธาตุ เป็นเหตุให้ผู้ภาวนาได้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของตัวเอง คือจิตที่ไม่มีอะไรนั้นมันมีลักษณะอย่างไร แล้วเราจะรู้ในตอนนี้ และเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิในขั้นนี้ เมื่อมารู้มารับรู้อารมณ์คือเกิดความคิดขึ้นมา สภาพจิตที่หลังจากเกิดมีสมาธิแล้วออกมารับรู้อารมณ์เนี่ย มันจะมีลักษณะแตกต่างจากจิตที่ยังไม่เคยมีสมาธิอย่างไร อันนี้ผู้ภาวนาเมื่อทำจิตได้ถึงขั้นนี้แล้วจะรู้ทันที เพราะฉะนั้นการบริกรรมภาวนาหรือกำหนดอารมณ์เพื่อทำให้จิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิถึงขั้นอัปปนานั้น มีจุดมุ่งหมายที่จะให้ผู้ภาวนานั้นรู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของตัวเอง แม้ว่าภูมิจิตในขั้นนี้จะยังไม่เกิดปัญญาตาญาณรู้เห็นอะไรก็ตาม แต่ก็เป็นพื้นฐานสร้างความมั่นคงของจิต เมื่อจิตผ่านความเป็นสมาธิอย่างนี้บ่อยๆเข้า สิ่งที่จะพึงได้เป็นผลตามมาก็คือความมีสติสัมปชัญญะจะค่อยปรากฏขึ้นทีละน้อยละน้อย ในขั้นแรกจิตสงบเพียงครั้งสองครั้ง เมื่อจิตออกจากสมาธิขั้นนี้แล้วมันก็จะถอยพรวดพรวดออกมาโดยไม่กำหนดอะไรเลย ออกมาสู่ความ เป็นซึ่งเคยเป็นมาตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เคยทำสมาธิ แต่ถ้าจิตผ่านสมาธิแบบนี้บ่อยๆเข้า เมื่อจิตถอนออกมาเกิดความคิด จะเกิดมีตัวสติตามรู้ความคิดขึ้นมาทันที จิตคิดอะไรแต่สติก็จะจ้องตามรู้ ให้ผู้ภาวนารีบฉวยโอกาสในตอนนี้ กำหนดจดจ้องตามรู้ความคิดของตนเองไปเรื่อยๆจิตคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้ เพียงสักแต่ว่ารู้อย่างเดียว อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ หรืออย่าไปช่วยมันคิดเพิ่มเติม ปล่อยให้จิตคิดไปเองโดยธรรมชาติของมัน หน้าที่ของผู้ปฏิบัตินี้มีแต่ตั้งใจตามรู้ความคิดนั้นไปเรื่อยๆในเมื่อตัวสติที่ตามรู้ความคิดจิตเอาความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องระลึกของสติ สติสัมปชัญญะจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เพิ่มพลังขึ้นเป็นสติพละ จนสามารถกลายเป็นสติวินโย สามารถกลายเป็นมหาสติ เมื่อจิตกลายเป็นมหาสติขึ้นมาได้เมื่อไหร่ สติวินโยสติจะเป็นผู้นำเป็นผู้นำคือเป็นผู้ตามตามรู้อารมณ์คือความคิดซึ่งเกิดขึ้นกับจิต เมื่อจิตมีสติ ตามรู้อารมณ์คือความคิด ทันกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นความคิดซึ่งเราเคยมีอยู่แต่ก่อนนั้นมันจะกลายเป็นภูมิปัญญา โดยลักษณะที่ว่า จิตตัวผู้รู้ก็จะปรากฏรู้อยู่ส่วนหนึ่งต่างหาก และสิ่งที่ออกไปคิดค้นคว้าในอารมณ์นั้นก็จะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งต่างหาก มองมองดูแล้วคล้ายๆกับว่าเราคนเดียวมีจิตสองจิตมีใจสองใจ แต่แท้ที่จริงมันก็เป็นใจเดียวนั่นแหละ แต่ใจหนึ่งจิตหนึ่งมันสงบนิ่งเป็นตัวผู้รู้เพราะอาศัยพลังของสติ ประคับประคองเอาไว้ให้อยู่ในสภาพปกติ แต่อีกอันหนึ่งนั้นกระแสแห่งผู้รู้มันออกไปรับรู้อารมณ์ ในเมื่อรู้ขึ้นมาแล้วจิตมีสติอาศัยสติเป็นพละเป็นกำลัง จึงไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองปรุงขึ้นมา ในเมื่อจิตปรุงความรู้ขึ้นมาโดยไม่มีความยึดถือ อาการของกิเลสมันก็ไม่มี มีแต่รู้เฉยอยู่อะไรรู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป รู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป ในเมื่อจิตมันสงบละเอียดลงไปปัญญาสติตัวนี้มันละเอียดลงไปรู้ทันกันอย่างละเอียดลงไป โดยไม่ขาดสาย สายสัมพันธ์แห่งสติมันเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลา ความรู้ความคิดที่เกิดขึ้นในจิตนั้นมันจึงกลายเป็นตัวปัญญา ที่ว่ารู้ธรรมเห็นธรรมรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมในขั้นวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็หมายถึงรู้ทันความคิดที่เราเคยคิดอยู่ตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ภาวนาหรือภาวนาไม่เป็น เมื่อเราภาวนาเป็นแล้วมีสติมีสมาธิดี เรียกว่ามีพละห้าพร้อมที่จิตมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาพร้อม มีศีลสมาธิปัญญารวมพร้อมลงเป็นหนึ่ง ตัวที่ปรากฏเด่นชัดให้เรามองเห็นก็คือความมีสติความรู้เท่าทันอารมณ์นั้นๆทีนี้ความคิดที่เคยทำให้เราวุ่นวายเดือดร้อนอยู่นั่นแหละ มันจะกลับกลายมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เมื่อจิตกับสติประกอบพลังเป็นอันเดียวกันแล้วรู้ทันเหตุการณ์นั้นๆมันก็กลายเป็นตัวปัญญา จึงเกิดเป็นตัววิปัสสนาขึ้นมาด้วยประการฉะนี้ ตอนนี้ไป ขอท่านทั้งหลายได้โปรด กำหนดจิต ลงกำหนดรู้ลงที่จิต พยายามจดจ้องลงที่ตัวผู้รู้ หรือผู้ที่ยังภาวนาไม่เป็นก็กำหนดบริกรรมภาวนาตามที่ตนเคยชำนิชำนาญมาแล้ว ผู้ที่เคยมีสมาธิมาแล้วและทำสมาธิได้เร็ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบริกรรมภาวนาอีก กำหนดรู้ลงที่จิตเท่านั้น จ้องรู้ลงที่จิตตัวผู้รู้คอยจดจ้องว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิต ในเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิตจิตมันจะตามรู้ ในขั้นแรกเราจะกำหนดจดจ้องด้วยความตั้งใจให้มันตามรู้ แต่เมื่อมันรู้ทันกันจริงๆแล้วต่อไปเราจะไม่ต้องกำหนดตามรู้ให้มันลำบาก จิตกับสติเป็นของคู่กัน แล้วจะกำหนดตามรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตเองโดยอัตโนมัติ ในตอนนี้เรียกว่า ปัญญาภูมิขั้นแห่งวิปัสสนาในภาคปฏิบัติเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติคือมันเกิดเป็นความรู้ขึ้นมานั่นเอง แต่ ความรู้ในขั้นนี้มันก็ยังเป็นภาคปฏิบัติในขั้นวิปัสสนายังไม่ใช่ตัววิปัสสนาอย่างแท้จริง ในเมื่อจิตกำหนดตามรู้สิ่งที่รู้เรื่อยๆไป เมื่อจิตรู้ซึ้งในสิ่งที่รู้นั้น บางทีมันอาจจะรู้ซึ้งลงไปว่า